แดงหยกนาทีน้ำเงินชื่ออะไรนะ
ศิลปะไทย
ศิลปะไทยศิษย์จ่าอุ้ม ไอ้แดงนี่หยกนาทีนะ หยกนาทีได้นับแปดยกสาม น้ำเงินนี่ศิลปะไทยนะ ศิลปะไทยศิษย์จ่าอุ้ม โดนนับนะ ราคาสิบสามหนึ่งสิบห้ารองนะไอ้แดงได้นับแปดยกที่สาม สิบสามต่อสิบห้ารองนะ สิบสามต่อสิบห้ารองราคาอยู่แดงแดงได้นับแปดยกสาม ยกต่อไปยกที่สี่นะยกที่สี่ ยกที่สี่ยกที่สี่ ราคาอยู่แดงสิบสามหนึ่งสิบห้ารอง ไอ้แดงได้นับแปดยกสามนะครับ ยกที่สี่ปล่อยตัว แดงยกนาทีน้ำเงินศิลปะไทย สิบห้าต่อแดงสิบห้าหนึ่งยกสี่นะยกสี่ แดงสิบห้าหนึ่ง ยี่สิบหนึ่งแดงยี่สิบหนึ่ง สามสิบต่อสี่สิบรอง แดงสามสิบหนึ่งสี่สิบรอง โดนนับอีกแล้วอะไรวะ นับบ่อยจังเลยน้ำเงินโดนนับอีกแล้ว แดงไร้ราคาได้สองนับแดงไร้ราคา หยกนาทีแดงอ่ะ ปลายยกปลายยกหมดยกสี่ไม่น่ามีปัญหา ยกนาทีได้ยกละนับอ่ะ หมดยกที่สี่ไม่น่ามีปัญหานะยกนาทีนะฝ่ายแดง